และดรโจนะคะ เข้าสู่งานพบปะคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะให้คุณพิธา
เอาไหนขอเสียงคนไทยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงหัวคะแนนธรรมชาติหน่อยแล้ว โอ้สุดยอดมากเลยครับทุกท่านครับวันนี้ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าไม่ได้เฉพาะแค่ใน เจนีวานะครับแต่ว่ามาจากทั่วสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องขอขอบคุณที่มาให้การต้อนรับแล้วก็มาพูดคุยพบปะกับพวกเราครับ พวกผมทั้ง3คนก็ ยังเป็นผู้แทนราษฎรอยู่นะครับแล้วก็มีการประชุมสภาสากล ที่เจนีวานะครับก็มาทำหน้าที่ได้5วันจนกระทั่งภารกิจ สิ้นเสร็จลงนะครับก็คือจบลงผมก็เลยขอโอกาสนี้มาทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรที่เจนีวาเพราะว่าเราคือคนไทยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนรหัสไปรษณีย์ไหนเราก็ยังทำงานของพวกเราอย่างเต็มที่ รวมถึงที่นี่นะครับถ้าในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือเกาหลีใต้แล้วก็ที่นี่ที่มาเนี่ยท่านก็ยังเป็นคนที่พวกเรายังจะต้องรับใช้อยู่ดีนะครับคำว่าผู้แทนราษฎรก็คือคนที่พูดแทนราษฎรเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความท้าทายไม่ว่าจะเป็นความ เรื่องเกี่ยวกับศักยภาพที่พวกท่านต้องการจะนำเสนอให้กับพวกเราในฐานะผู้แทนราษฎรของพวกท่านนะครับพวกเราก็ยังต้องทำหน้าที่นี้เหมือนเดิมนะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับก่อนที่จะเปิดเวทีให้มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกันก็คงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับยังมีคนไทยจำนวนมากที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ถ้าตามทางการก็ทางการบอกว่ามีอยู่เป็นหมื่นคนนะครับแต่จริงๆแล้วเข้าใจว่ามีกันหลายมีเป็น 30,000 35,000 36,000นะครับแล้วก็ในปีที่ผ่านมาที่มีการเลือกตั้งเมื่อพฤษภา ก็เป็นปีที่เมืองไทยการเลือกตั้งคึกคักมากนะครับมีพี่น้องมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทั่วประเทศสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย แล้วก็ส่งให้พวกเราเข้าไปเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศไทยในการเลือกตั้งที่ผ่านมา แต่ความต้องการการเปลี่ยนแปลงและก็ประชาธิปไตยก็ไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทย พี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วโลกนะครับรวมถึงที่สวิตเซอร์แลนด์แห่งนี้ก็ลงทะเบียน แล้วก็ลงไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะนะครับถ้าแค่ในสวิตเซอร์แลนด์อย่างเดียวเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าลงไปสมมุติจะ100 คน1,000 คนหรือ10,000 คนก็แล้วแต่มาใช้สิทธิ์กัน 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูงมากในทั่วโลกเลยครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องคนไทยในสวิตเซอร์แลนด์หน่อยแล้ว ท่านยังรักในประชาธิปไตยท่านยังรักในบ้านเกิดและท่านก็ไม่เคยลืม สิ่งที่ท่านได้จากมาแล้วก็ยังหวังดีกับประเทศของเรามาโดยตลอดโดยการที่ยังไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลถึงแม้ว่าจะลำบากถึงแม้ว่ายังมีเจมส์ผับอย่างพี่เจี๊ยบที่ยังจะต้องรันอยู่ ก็ยังอุตส่าห์ช่วยกันออกไปเลือกตั้งกันนะครับก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณพี่น้องคนไทยทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับของเจมส์ผับที่ให้เราได้มีโอกาสมาพบปะ พูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่นี่ด้วยครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับ
ทั้งคนที่โรงแรมที่พักเนี่ย เขาก็พูดภาษาไทยแบบได้นิดๆหน่อยๆนะครับ อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเขาก็รู้จักเราดีพอสมควรในเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยผมว่ามันก็ยังมีอะไรที่เราปรับปรุงการท่องเที่ยวเชิง ที่มันยั่งยืนนะครับ เชิงที่มันแบบเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ แล้วก็มูลค่าสูงเนี่ยได้อีกมาก ก็ ระหว่างประเทศไทยด้วยนะครับ ว่าประเทศไทยเรามีสิ่งดีๆนะครับ โดยเฉพาะมิตรภาพจิตใจของคนไทยที่ดีงามที่ถึงแม้จะมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเนี่ยก็ยัง คงความดีงามนั้นไว้นะครับ เป็นทูตเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศของเราด้วยนะครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงๆในงานวันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ของคนไทยมาแจกด้วยนะคะ เพราะว่าทีมงานเห็นว่าก็คือมีคนไทยมารวมกันมารวมตัวกันใช่ไหมถ้าเกิดใครอยากจะโปรโมทสินค้าหรือบริการอะไรของไทยนะคะ สามารถแจ้งแล้วก็ช่วยกันโปรโมทในนี้ได้เลยนะ แล้วก็จะได้เหมือนกับช่วยเหลือกันด้วยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคำถามถัดไปนะคะของคุณเอิงสุกัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบ ก็เอิงเป็นตัวแทนของคุณแม่ที่มีลูกชายนะคะ ก็อยากจะถามทั้งสามท่านว่าเรื่องเกี่ยวกับเกณฑ์ทหาร ก็คือพรรคก้าวไกลได้โปรโมทตอนแรกว่าเราจะเหมือนมีเกณฑ์ทหารสมัครใจ หรือว่าจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยค่ะเลยอยากทราบนโยบายว่าในอนาคตเด็กไทยที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าเด็กไทยที่เป็นลูกครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมี อนาคตเป็นแบบไหน
ก็ยังยืนยันตามที่ได้หาเสียงไปว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ก็คงต้องยกเลิกเกณฑ์ทหาร แน่นอนว่ายังไม่ได้ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ได้หมายความว่ายกเลิกทหาร ยกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ได้หมายความว่ายกเลิกทหารนะครับยกเลิกทหารก็ยังมีอยู่ด้วยความสมัครใจแต่ไปด้วยสิทธิมนุษยชนเต็มไปด้วยโอกาสในการที่จะเป็นทหารมืออาชีพอยู่ก็ตามที่เขาสมัครใจแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเรายกเลิกเกณฑ์ทหารได้มันก็จะได้มีงบประมาณเอาไปสามารถที่จะทำอย่างอื่นในเรื่องเกี่ยวกับซื้ออาวุธที่มันเหมาะสมกับความท้าทายในโลกสมัยใหม่ได้นะครับ ก็จะพยายามใช้โอกาสตรงนี้ในการกดดันทางรัฐบาลอยู่ให้ทำตามที่ได้เคยรักษาสัญญานะครับที่เคยออกนโยบายไว้กับกกต.เราก็เห็นอยู่ว่าเขาส่งนโยบายอะไรให้กับกกต.ไว้นะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เรานำเสนอมากนักเพียงแต่ว่าพอหลังเลือกตั้งมาแล้วดูอาจจะไม่ได้ไปในทิศทางนั้นแล้วก็อาจจะบอกว่าก็เอาสมัครใจก็ได้เพราะว่าบางปีเนี่ยสมัครใจก็เยอะพออยู่แล้วไม่แทบจะไม่ต้องเกณฑ์แต่ว่าไอ้อย่างนั้นมันไม่มีความแน่นอนนะครับบางปีก็โชคดีก็ไม่ต้องกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ไปเกณฑ์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดบางปีเกิดน้อยขึ้นมาก็ยังต้องกลับแล้วคราวนี้กลับไปถ้าไม่ได้เกณฑ์ไว้ก่อนก็จะเข้าไปก็จะโดนทำโทษหรือว่ามีโทษในการที่จะต้องเลือกสองสัญชาติอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ได้ศึกษาพออยู่ที่นี่ก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ชาวไทยที่อยู่ในสวิสว่าอย่างของสวิตเซอร์แลนด์เวลาเกณฑ์ทหารอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเวลาเป๊ะๆก็คือเลือกเวลาแต่ขอให้ใช้เวลาให้มันเหมาะสมในช่วงเวลาแค่นั้นเองในช่วงที่ตัวเองคิดว่าตัวเองว่างใช่ไหมอันนี้ก็มีความ flexible มีความยืดหยุ่นในระบบน่าสนใจพอสมควรแต่ก็ยังยืนยันว่าเรายัง ต้องมีทหารแต่ว่าเป็นทหารที่มาจากความสมัครใจแล้วก็มีความทันสมัยแล้วก็ไม่ควรที่จะบังคับใครทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาก็มาอยู่ที่สวิสตั้ง18 ปีแล้วนะใช่ไหมครับครับประมาณนี้ครับผมครับ คนไทยเพศชายที่อยู่นอกประเทศมาตลอดเวลาจะดูแลกับเขาเรื่องนี้ยังไงเพราะว่ามันก็เดินทางลำบากอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เรื่องของสองสัญชาติด้วยอะไรด้วยนะครับโอเคครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคำถามสุดท้าย
ผมเสริมนิดเดียวได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็คือว่า agenda ในความเป็นไปได้ของนโยบายอะครับมันไม่ได้อยู่ที่ฝั่งการเมืองอย่างเดียว มันอยู่ที่ประชาชนเรียกร้องด้วยเพราะว่าคนในสภาเนี่ยเขากลัวสอบตก จริงไหมวันนี้มีใครกล้าโหวตไม่เห็นด้วยกับสมรสเท่าเที